เพิ่มความอุ่นใจให้บ้านคุณตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ด้วย AiCAM กล้องวงจรปิด พร้อมฟีเจอร์ เอ ไอ อัจฉริยะ ด้วย เอ ไอ Smart Indoor Security เอ ไอ ดูแลภายในบ้าน โดย เอ ไอ จะตรวจสอบพฤติกรรมน่าสงสัยหรือผิดปกติ เช่น คนสวมหน้ากาก หรือปกปิดใบหน้า แจ้งเตือนเมื่อมีคนเดินผ่านเข้าออกมุมกล้อง แจ้งเตือนเมื่อพบควันไฟหรือเปลวไฟ และทุกเหตุการณ์สำคัญ พร้อมฟังก์ชันการบันทึกภาพประจำวันได้ตลอดเวลา โดย เอ ไอ จะสรุปเหตุการณ์สำคัญรายวัน ให้คุณตรวจสอบและดูย้อนหลังได้ง่ายๆ ผ่านแอป AiCAM พิเศษสำหรับลูกค้า AIS กล้อง AiCAM เริ่มต้นเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาท เลือกสมัครฟีเจอร์ เอ ไอ Smart Indoor Security เพียงเดือนละ เก้าสิบเก้า บาท